สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ โอเค ยังอยู่กับงานโละสต็อกกันอยู่นะครับผม ผมมีกีตาร์โปร่งไฟฟ้าสวยๆ เอามาฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอาไว้เล่น เผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นในวงเล่าสงกรานต์นะครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้จะเป็น Adaltis นะครับผม Lss สี่ หนึ่ง งานโละสต็อกอ่ะมันมีแค่อย่างละตัวนะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับผม สวยตัวเนี้ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม คือจริงๆอ่ะงานโละสต็อกอ่ะบางทีมันอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆทั่วไป หรือบางทีมันอาจจะไม่มีเลย อย่างอย่างตัวเนี้ยเต็มที่ก็ลูกบิดมันเก่านิดหน่อย ก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะครับผม ค่อยเอาไปหาเออเขาใช้ใช้เอาเอาไปใช้ไอ้วีนอน หาวีนอนเอามาขัดอีกทีนะ คือวีนอนผมไม่มีนะครับผม ก็มีแค่นี้เองนะนอกนั้นก็สวยหมดเลย เป็นมอฮอกกานีสวยมากนะครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับ อ่า เนี่ยก็ตามนี้เลยจริงเนี่ยลูกบิดมันเก่าแค่นิดเดียวนะครับผม สายผมขึ้นสายให้ใหม่แล้ว ตอนแรกสายสนิมมันขึ้นนะครับผม ก็ทัชชิ่งปรับแต่งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็มีตัวตั้งสายของ Fishman อุ้ยลายไม้สวยมาก เห็นไหมเอ่ย อ่า มีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วย ใครอยากเอาไปเล่นลุยในวงเล่าช่วงสงกรานต์ก็รีบคว้าไว้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม โอเค คอเล็กด้วยนะ ทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้ เสียงดีนะใช้ได้เลย <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณนี้เอาไว้เล่นแบบขำๆสนุกสนานนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย พอนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เอ้ยลืม เมื่อกี้เสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมขออนุญาตปิดแอมก่อนนะอันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆก่อน อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆ อ่าอันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆ โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม อ่า สองพันห้าร้อย ท่านใดสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยมีทั้งแบบโอนเต็มแล้วก็ปลายทางโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนเดิมเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำแต่ค่าส่งสองร้อยห้าสิบส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะ Adaltis Lss สี่ หนึ่ง ขอบคุณมากครับ